สวัสดีครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับผม นี่ก็มีแกงจืดครับผม แกงจืดโครงไก่ แล้วก็ปลาแดกบอง นี่ครับ กินตามมีตามเกิดเลยครับผม ครับ ซดน้ำร้อนๆ ครับ กระโดนดอกเหี่ยวๆ หมุนใส่นี่ครับ ซดร้อนๆ ครับ ครับ เลือดไก่ฮ้อนๆ ครับ แจ่วปลาแดก สิครับ ฉีกปลาแดกกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ โครงไก่แกงจืด ฮ้อนๆ ครับ น้ำราดข้าวครับ คอไก่เปื่อยๆ ข้างหลังก็มีรถทุกอ้อยครับ เพิ่นก็ทำงานหน้าที่ของเพิ่นไป พริกปลาแดกครับ บ้านเราก็มีส่ำนี้แหละครับ ข้าวกับปลาแดก คลิปหาปลาผมขออนุญาตถิ่มระยะหนึ่งนะครับผม หาเงินครับ หาเงิน หาปลาได้อยู่ได้กินครับ แต่ผมมาอาศัยอยู่นี่ ได้มาหาเงินครับ พอได้มีทุนไปหาปลา หาปลาต้องใช้เงินครับผม มะเขือ โครงไก่ แกงจืดโครงไก่เหรอครับ แจ่วปลาแดก ซดน้ำร้อน แฟง แซ่บครับ โครงไก่ แซ่บๆ เหลือไว้ให้ลูกน้องครับ จะพาไปให้ลูกน้อง ปลาแดกบอง กระดูกไก่ครับ กระดูกไก่ครับ เยี่ยมครับ มา แม่ครับ ผมขอข้าวใส่นี่จักหน่อยนะ
เอาไปให้ไผ
เอาไปให้สุนัข
ค่ะ
น้อย
พอ บ่ได้มา
ไป ไปให้สุนัขเขา ไปกันเลย ขออนุญาตปั่นจักรยานครับ บ่ค่อยสนิทกันปานใดครับ มาดูเนาะ กินข้าว แล่นลี้อยู่แล้วครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ก็หวังดี น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ครับผม